มีใครเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ ทั้งนั่งหน้าจอคอม ทั้งขับรถแบบนี้จะใส่แว่นโปรเกรสซีฟรอดหรือเปล่า หมอมัทยามีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงมัทยาขวัญอโนชาค่ะ เป็นจักษุแพทย์ประจำ Mattaya Vision Center ค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องของคนที่มีปัญหาสายตายาว แล้วยังต้องทำงานหน้าจอคอมทั้งวัน แล้วก็ต้องขับรถด้วย แบบนี้จะใส่แว่นโปรเกรสซีฟรอดหรือเปล่า หมอมีคำตอบให้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ คนที่มีปัญหาสายตายาวนะคะ ปัญหาหลักๆเลยก็คือเวลามองใกล้แบบนี้จะไม่ค่อยชัดค่ะ จะต้องยืดแขนออกไปเพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนขึ้น ทีเนี้ยเวลาเราทำงานหน้าจอคอมนะคะ เราใช้ระยะใกล้กับระยะกลางก็คือระยะคอมเป็นหลักอยู่แล้ว ซึ่งกระทบกับปัญหาสายตายาวโดยตรงเลย ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะทำให้การมองเห็นมันชัดขึ้นนะก็ต้องใส่แว่นค่ะ ทีนี้เจ้าตัวแว่นโปรเกรสซีฟอะค่ะ แว่นเนี้ยมันเอาไว้สำหรับมองชัดทุกระยะอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยเก่งระยะคอมกับระยะใกล้เท่าไหร่ความหมายก็คือถ้าเกิดว่าเราไปดูโครงสร้างของเลนส์โปรเกรสซีฟอะค่ะ เราจะค้นพบว่าโครงสร้างเลนส์ที่มองเห็นได้ง่ายที่สุดเนี่ยมันคือระยะไกลค่ะ รองลงมาคือระยะใกล้ ส่วนโซนตรงกลางสั้นๆเล็กๆเนี่ยอันนี้คือระยะคอมพิวเตอร์ ถามว่าเราสามารถใช้โปรเกรสซีฟเนี้ยสำหรับทำงานหน้าจอคอมได้ไหมคำตอบก็คือได้ แต่อาจจะไม่ได้ทั้งวันค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ค่อยสบายตานัก อันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องดูก่อนค่ะว่าความสูงของจอคอมกับความสูงที่นั่งของเราอ่ะมันพอดีกันไหม ถ้าเกิดว่าดูจอคอมนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าจอคอมของหมอค่ะ ระดับความสูงอ่ะมันจะต่ำกว่าระดับตาของหมอนิดนึง ให้ตัวเราอะค่ะสูงกว่าจอคอมหน่อยนึง เวลาที่เรามองจอคอมนะคะ เราจะใช้วิธีการมองลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้การมองจอคอมง่ายขึ้น ทีนี้เวลามองจอคอมนะคะ เราอาจจะกดตาของเราให้มองลงมาที่ด้านล่างของโซนตรงกลางของแว่นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ก็จะทำให้การมองจอสะดวกแล้วก็ไม่ฝืนธรรมชาติมากนักค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการมองเอกสารที่อยู่ใกล้ๆโต๊ะนะคะ เราอาจจะต้องหยิบเอกสารเนี่ยขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อที่จะช่วยในการมองจะได้ไม่ต้องเงยหน้ามากนะหรือว่าถ้าเราจำเป็นที่จะต้องวางเอกสารนี้จริงๆ ก็ใช้วิธีการเงยหน้าขึ้นนิดนึงแต่เหลือบตาลงเพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะเห็นเอกสารเนี่ยแล้วก็ทำได้ง่ายขึ้น แล้วตกลงเราควรจะตัดโปรเกรสซีฟหรือเปล่านะ เพราะว่าหมอเพิ่งบอกว่ามันไม่ค่อยเก่งระยะคอม คำตอบก็คือเราก็ควรตัดอยู่ดีค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่ใส่โปรเกรสซีฟมีความหลากหลายในเรื่องของค่าสายตา แล้วก็การทำงานที่แตกต่างกัน อย่างตัวหมอเองอะค่ะ หมอก็ใส่โปรเกรสซีฟแบบติดตาเลย ไม่ได้ใช้แว่นอื่น แล้วก็สามารถที่จะทำงานหน้าจอคอมได้เป็นระยะเวลานานๆด้วย เหตุผลก็เพราะว่าหมอเริ่มใส่ตั้งแต่ยัง 40 ต้นๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือค่าสายตาของหมอไม่ได้เยอะมาก หมอก็ปรับตัวได้ง่ายกับโปรเกรสซีฟแล้วก็ position ในการนั่งรวมถึงการเลือกใช้จอคอมเนี่ยค่ะทำให้มองได้ง่าย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันช่วยส่งเสริมกัน มันก็เลยทำให้ถึงแม้ว่าโปรเกรสซีฟจะไม่ค่อยเก่งระยะกลาง มีระยะกลางที่เล็ก แต่ก็ยังสามารถใช้ระยะคอมได้อยู่ดีนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าอุ๊ยถ้าเราตัดแว่นโปรเกรสซีฟแล้วอะเราจะทำงานหน้าจอคอมไม่ได้ไม่จริงเลยนะคะ แต่ว่าในกรณีที่บางคนที่อาจจะมีปัญหาค่าสายตาเยอะมากๆ หรือว่า ด้วย environment หรืออะไรบางอย่างที่จะทำให้เขาไม่สามารถปรับเปลี่ยนจอคอมให้ได้ position ที่ดีได้อะค่ะ บางครั้งเนี่ยก็อาจจะใส่โปรเกรสซีฟไม่ได้จริงๆ แต่เราก็มีตัวช่วยค่ะ เป็น Office Lens หรือว่าเลนส์กลางใกล้นะคะ ซึ่งก็จะมาตอบโจทย์แทนที่โปรเกรสซีฟถ้าเกิดว่าเขาทำงานหน้าจอคอมเป็นเวลานานๆ แต่ยังไงก็ตามเลนส์หลักที่ใช้ในการดำรงชีวิตก็ยังเป็นเลนส์โปรเกรสซีฟอยู่ดีนั่นแหละค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องของการขับรถค่ะ คนชอบเข้าใจผิดเยอะว่าขับรถเนี่ยเราใช้ระยะไกลอย่างเดียวในการมอง แต่ความจริงแล้วเนี่ยเราใช้ทุกระยะเลยนะคะ เราใช้ระยะไกลในการมองถนนมองป้ายก็จริงค่ะ แต่เราใช้ระยะใกล้ระยะกลางในการดูเข็มไมล์หรือว่าดู GPS ที่ติดอยู่ที่หน้าปัดรถนะคะ สิ่งเหล่านี้จะต้องใช้การมองหลายระยะ ดังนั้นการใส่แว่นโปรเกรสซีฟเนี่ยเลยเป็นคำตอบที่ดีมากสำหรับคนที่มีปัญหาสายตายาวแล้ว ซึ่งเวลาเราขับรถอะค่ะ การใช้แว่นโปรเกรสซีฟเนี่ยก็คือมองตรงๆได้เลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการมองหน้าปัดรถด้านหน้าที่เป็นระยะใกล้เนี่ยก็ใช้วิธีเหลือบตาลงมอง เหมือนกับเวลาหมอดูเอกสารเลยคล้ายกัน ก็จะทำให้เห็นหน้าปัดรถได้ชัดเจน หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการมองกระจกทางด้านข้างนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้วิธีการเหลือบตามองแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ใส่โปรเกรสซีฟเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับตัว adapt นิดนึง ก็คือหันศีรษะไปด้วย เพื่อการมองระยะข้างเหลือบตาด้วยแหละ แต่ว่าต้องหันศีรษะไปด้วยนิดนึง เพื่อที่จะให้การมองเนี่ยมันชัดขึ้น แล้วก็ไม่ได้โดนโซนด้านข้างที่เป็นโซนภาพบิดเบือนนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะใช้แว่นโปรเกรสซีฟได้อย่างง่ายแล้วก็สบายตาแล้ว เห็นไหมคะว่าไม่ว่าเราจะนั่งหน้าจอคอมหรือว่าขับรถเนี่ยการใช้แว่นโปรเกรสซีฟเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย เพียงแต่ว่าเราต้องรู้วิธีใช้ที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ที่สำคัญเลยคือเราจะต้องไปตัดแว่นโปรเกรสซีฟกับร้านที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ตัดแว่นให้มันตรงกับค่าสายตาของเราก่อนนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเลือกรุ่นไหนหรือยี่ห้อไหนก็ใส่ไม่สบายทั้งนั้นละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราตัดไม่ถูกต้อง ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจที่จะตัดแว่นโปรเกรสซีฟหรือว่ามาปรึกษานะคะ ก็สามารถเข้ามาที่ Mattaya Vision Center ได้ทุกสาขาค่ะ เรามีคุณหมอสายตาคอยแนะนำท่าน แล้วก็ให้ทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.